สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ มีเกมมือถือมาใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศในเกมกันเลย ชื่อเกมก็ตามนี้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจ ไม่กล้าอ่านนะ โอเค กดล็อกอินเลย ก็ผ่านเมลนะครับ นี่แล้วก็เลือกเมลได้เลยนะ กดดำเนินการต่อเลยครับ อืม ไม่ยากอะไรนะ มีตั้งค่าฝั่งขวามาดูซิมีอะไรบ้างนะครับ มีเสียง ผมขอปิด music แล้วกันนะครับ เอฟเฟกต์นะ Display อ่า frame rate หกสิบ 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 นะ อ่า medium แล้วกันนะครับ ไม่ถึง high ดีกว่า เดี๋ยวเครื่องกระตุกนะครับ Control ภาษานะครับ ก็มีตามนี้ มีแค่ แปด ภาษานะครับ Account ก็ล็อกอินเลยนะ อ่า สามารถเปลี่ยนชื่อได้ไหม ไม่ได้นะครับ อืม ต่อมาอะไร โอเค ประมาณนี้ มา มาดูบรรยากาศในเกมกัน นี่ครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้ อยู่บนเรือเหรอ นี่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ แบบสดๆนะฮะ รีวิวกันสดๆเลยนะครับ โอ้ บรรยากาศใช้ได้เลย เอาละครับ ขับเรือไปแล้ว เราไม่ได้ขับเองนะ ตอนนี้มันเป็น cutscene นะครับ นี่ครับ จะไปไหนก็ไม่รู้ มาแล้ว ท่าเรือครับ ฟืด อ่ะ มองซ้ายมองขวาเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตามสไตล์การบังคับ โอเค มีวิ่งเร็วไหมเนี่ย ไม่มีฮะ เฮ้ย แต่ภาพมันดูใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันโล่งไปหน่อยเนาะ อ๋อ นี่ไงรันนะครับ วิ่ง ชึบ ตัวนี้ กล่องนี้ต้องทำยังไง เรายังตีไม่ได้เหรอ ยังไม่มีอาวุธเหรอ หรือยังไง เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน ในจุดสีฟ้าๆนั่นคืออะไรไปดูสิ ชึบ นี่ไง มีมือนะครับ เก็บมาจะเป็นเหรียญเหรอ โอเค confirm อ๋อ นี่คือเหรียญครับ ไปต่อ โอ้ ดูบรรยากาศสิ เอาวิ่ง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  ได้เหรียญมาอีกนะครับ นี่ไฟเขียวๆนี่อะไร อ๋อ หึ อ๋อนั่ง โอเค ปุ่มมันจะ มาทีละหน่อยอย่างนี้เหรอ <laughs> ทำไมไม่เอามาทีเดียวเลย เอาละเจอกับ โอ้ หืมได้อาวุธแล้ววะ เอ้า ยังไงเนี่ย เหยื่อ ตี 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 โอ้มีการตั้งการ์ดด้วย เฮ้ย มี stamina ด้วยนะครับ เวลาตีนะ โอเค เอาละมันมีอาวุธและกล่องเมื่อกี้เราจะตีได้หรือเปล่าไปดูสิ เพราะว่ามันมี แสงวาบวาบอยู่ที่กล่องนะครับ ไปดูหน่อย เอ้า ไม่พ้นอีกเหรอ เอาลูกเองด้วยเหรอ หมอบแล้วลูกเองด้วยเหรอ นี่ไม่ใช่ ต้องย้อนมากลับมาที่เดิมทำไมวะเนี่ย ตี อ้าวนั่นไงนี่ เก็บ อ๋อได้เหรียญเหมือนเดิมครับ นึกว่าจะมีของวิเศษนะ ของวิเศษ คืออะไรวะของวิเศษ เอาวิ่งไปกับไปใหม่ ตัวนี้น่าจะตีได้ปะ แต่ไม่มีแสงนะ เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ครับ เหนื่อยเปล่าเนาะ โอเค เอาเมื่อกี้ผม ผม อ่า สต็อปเกมแล้วเดินไป ปิดประตูห้อง ปรากฏว่า เวลาเราขยับ โทรศัพท์อะ หน้าจอมันเลื่อนได้เว้ย ดูดิ แสดงว่าเรา เฮ้ย เราหันแบบยืนเล่นได้นะเว้ย แล้ววิ่งไปแล้วเราหันแบบ หันมองเงี้ย เนี่ยเนี่ยผมไม่ได้กดหน้าจอนะ เนี่ยผมหมุนตัวนะครับ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย ทางเดิมวะเนี่ย ไอ้ท่าเรือนี่ว่ะ เนี่ย เนี่ยผมหมุนตัวแล้วมันหัน หันกลับได้ครับ เฮ้ย <laughs> เหมือนแบบเกมขับรถอะที่เราเวลาเลี้ยวเราละเอียงโทรศัพท์เอาอะแต่นี่แต่นี่ผมหันครับ เงยหน้า ก้มหน้าเนี่ย แล้วก็ซ้ายขวาครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยเขาท่าว่ะ ไปต่อครับ อันนี้คือผมใช้มือนะ ใช้มือดีกว่า ที่เกียจหมุนตัว มันช้ากว่าด้วยไง ช้าหรือเปล่า ก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันหันไว หมายถึงว่าตัวเรานะหันไว แล้วภาพมันจะ ตามมา ก็ไม่ถือว่าช้ามาก เอาละครับ เจอศัตรูแล้ว stealth ได้ไหม stealth ได้ไหม ตรงนี้เหรอ บล็อกไปที่หัว อื้อหือ ดอกนี้ อย่าบอกนะว่า มีอีก มีอีก ย่อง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  เดี๋ยวหันก่อน หันมองก่อน มีอะไรไหม ไปต่อครับ อ๋อ นี่คือ เลเวลของ การจู่โจมเหรอ มันจะแบบ มีเหลืองมีแดงใช่ไหม โอ้ ถ้าแดงนี่ก็คือแบบมาอย่าง อย่างโหดใช่ไหม โอเค มาเราย่องไปตีข้างหลังก่อนครับ Stealth Stealth เฮ้ย ตัวนี้มีเลเวลด้วยครับ มีเลเวลของซอมบี้ด้วยนะ อย่าได้ยินเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อึ๊ก อื้อหือ มีท่าเดียวเหรอ ถ้าเข้าข้างหลังเนี่ย โอ้นี่สองตัว โอ้ย ต้องอ้อม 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 เวลหนึ่งทั้งคู่เหรอ โอเค เวลหนึ่งยัง ยังไม่เท่าไหร่ โอ้ มีไฟไหม้ด้วยเหรอ โอ้ย แล้วสองตัวนี้จะตีไงวะเนี่ย ได้อยู่ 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 อื้อหือ ตีขนาดนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ เออ มาแล้ว อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย เหนื่อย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ปั๊มยา ปั๊มยา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ตั้งการด ตั้งการด มันตั้งการด โอ้ เฮ้ย ยาหมดแล้ว เหลือศูนย์ เฮ้ย เรื่องอยู่ เรื่องอยู่ ไปต่อ ไปต่อ เห็นนะ ข้างในมีอะไรบ้าง ไม่ดูเหรอ เอาดูไม่ได้ ดูไม่ได้ ดูกระเป๋าก่อนมีอะไรบ้าง อ่า กระสุน ไอเทม ไม่มีอะไรเลยครับ โอเค ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย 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 ถ้าแบบ อยู่ในห้องอ่ะ กว้างๆอ่ะ เรา <laughs> หมุนตัว หมุนตัวเล่นนะ มันดีนะ เฮ้ย ตัวนี้บอสหรือเปล่าเนี่ย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ไม่กล้าเข้าไป อ๋อ ได้ยา ได้ยาครับ ได้ยามาหนึ่ง ตัวเนี้ย ฮะ แล้วปุ่มกดสามปุ่มนี่อยู่ใกล้กันด้วยนะ ปุ่มยงปุ่มย้ายนี่นี่อะไรมาข้างบนนะครับ อ๋อ การผสมระหว่างยาเหรอ การคราฟเหรอ ประมาณแบบ ฉีดหลอดฉีดกับเม็ดเนี่ยรวมกันเป็นหลอดเขียวนี่หรือเปล่านะครับ อันนี้เดาเอานะ โอเคครับ ไปต่อ ตัวนี้ตุยไปแล้ว ไม่ไม่เกิดครับ อ่ะ ไปครับ เฮ้ย ข้างหน้ามี ข้างหน้ามีตัว มีตัว มีตัว มันหันหน้ามาหาเราต้องจู่โจมด้านหน้าแล้วล่ะ นี่ไงมัน alert แล้ว alert แล้ว มาแล้วครับ มันรู้ตัวแล้ว มาดิ อุ้ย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  มันถอย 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 นี่ไง ไม่โดน ไม่โดน โอ้ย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  โอ้ย ว้าย เลือดเราก็ลดลงเกือบครึ่งละ โอ้โห จะไปไหนเนี่ย <laughs> จะไปไหนเนี่ย ไม่มีแมปให้ดูด้วยนะ เอาละครับ เราสามารถ สเตลได้ไหม อ๋อ ตรงนั้นมีอะไรเกิดขึ้น ฟรี ดูวิดีโอแล้วฟรีเหรอ โอเค เดี๋ยวผมก็ตัดคลิปก่อนนะ เผื่อมันจะดูวิดีโอ โอเคครับ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย มันเดินลาดตระเวน นู่นไง จุด จุดนู้นที่เราจะต้องไปหรือเปล่า เราไม่จำเป็นต้องตีมันก็ได้มั้ง ถ้าเกิดเราสามารถแอบไปได้นะ ลองดูก่อน มันหลายตัวเกินไง แตกเอาไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย มัน อุ้ย มันรู้ตัว มันรู้ตัว เออ ระวัง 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 ถอยก่อน ถอยก่อน เอาแล้ว เอาแล้ว มันหันหลังให้แล้ว โอ้ย ตัวนั้นหันหน้ามาอีก โอเค อันนี้คือการ The อะไร object ไม่รู้เหมือนกัน มีหมอบราบไหมเนี่ย หมอบราบ หมอบราบ มาแล้ว มาแล้ว อี อีอี อี อีอีแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง พักก่อนพักก่อนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันรู้ตัวแล้ว มา โอ้ยเอาอีกแล้ว อืมอืมอืม นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ต้องกันไม่ต้องกัน โอ้เดี๋ยวฉีดยาก่อน โอ้ยโอเค มาไหนๆก็รู้ตัวแล้วก็มาเลย อ่ายังยังครับมันหลับอยู่มันหลับอยู่เข้าข้างหลังแล้วไง ไอ้นี่มันผิงไฟอยู่ครับ หึเอารู้แล้ว เฮ้ยเอ้าเอ็งหลอกข้านี่หว่า นี่ไงโดน อือหือ โอ้ เราก็โดนเหมือนกันโดนไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้ไฟไหม้ โอ้ โหตัวเยอะเลย โหจะไปได้ไงวะนั่นอีกตั้งสี่สิบกว่าเมตร ว้าว เวลาก็ล่วงเลย เนี่ยมันมองมันมองมันมอง มันกำลังรู้สึกตัว อืมอย่างน้อยสามแหละที่เห็นอยู่ เราต้องจัดการให้ได้สักตัวหนึ่งก่อนเข้าข้างหลัง เฮ้ยมันหันมา โอ้เรียบร้อยครับ อืม อืมอืมอืม อืมบวกบวก บวก บวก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  เลือดเกือบหมดหลอด เดี๋ยวในตัวมีอะไรมีของคราฟไหม ไม่มีเลย ยา หยุกยาอาหารหวานคาวไม่มีเลย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้หลายตัวเลยจะถึงไหมเนี่ย กี่เมตรสามสิบเมตร จุดเช็คอิน checkpoint โอ้ย หลบก่อนหลบก่อน ต้องเข้าหลังให้ได้ เพื่อประหยัด พลังงาน โอ้ดูค่าเดิน อือหือไม่น่ารอด ขอวิ่งเลยนะ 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 โอเค วิ่งผ่านเลย เอาละตัด cutscene มาเข้ามาในเหมือนโรงพยาบาลเลย หรือเปล่า โรงแรม โรงแรม hospital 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 เอาละครับ เนื้อเรื่องต่อจากนี้ก็ ทุกคนน่าจะมาลองเล่นกันเองนะครับ ผมจะขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ เนื้อเรื่องน่าติดตามเหลือเกิน เราเพิ่งผ่านด่านแรกมานะครับ นี่คือ cutscene ฉากที่สองเฮ้ย เราได้ปืนแล้ว โอ้โห เจ็บหนัก คนนี้เจ็บหนักครับ ไม่รู้เขาจะไหวหรือเปล่า เขาโยนปืนให้เรานะครับ เอาละ ต่อจากนี้ กดเล็ง shotgun ไม่ใช่ shotgun headshot โถ่ โอเค แล้วเราอะ เราไหวไหม กระสุนมีอยู่ สิบเอ็ด ลูก สิบสอง ลูก ตอนนี้เราเข้ามาข้างในค่าตัวข้างนอกไม่สามารถตามเขาเราเข้ามาได้ใช่ไหม โอเค ขอเก็บของก่อน เผื่อจะ เอาไว้ทำอะไรได้บ้างเหรียญเหล่านี้ โอเค มันมี ฟังก์ชัน เอาวงอาวุธมาพร้อมแล้วนะครับ น่าจะครบแล้วนะครับ ในเมนูฟังก์ชันการ บังคับแล้วก็ฝั่งขวาบนนะ มี character นะครับ นี่เราก็สามารถ สร้างได้ไหม character เนี่ย หรือว่าไม่ไม่ได้นะ มันไม่มีอะไรให้ edit นะ สงสัยมันจะเป็นเลเวล เลเวล เอ่อ เอาวงอาวุธกับ กำลัง หมัดอะไรพวกนี้นะ ส่วนตัวนี้คือปืน มีอาวุธตีใกล้นะครับ ที่เราได้มา ตัวนี้สามารถ อัพได้ไหม ไม่รู้ว่ามันอัพได้ไหมเหมือนกันนะ ส่วนตัวการ์ตูนเรา ตัวการ์ตูนตัวละครนะครับ สามารถใส่เกราะใส่หมวกใส่เสื้อผ้าได้นะ ตัวนี้คือ เอ่อ น่าจะอัพ skill นะครับ นะ ประมาณนี้คือ อันนี้คือ character นะ เมนูถัดมาครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือการผสมยานะครับ ถ้ามีของมันจะผสมยา craft ปืน craft กระสุนนะครับ นี่ มีกล่องกระสุน มีดินปืนอะไรเงี้ย จะ craft กระสุนได้ อ๋อ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่เนี่ย สิบสอง เม็ดหรือเปล่า นี่ยายังไม่มีนะครับ โอเค นี่คือตาราง craft นะ ต่อมา pass pass อ๋อ นี่เช็คอินนะครับ รายวัน ก็รับไป ได้ของนะครับ นี่ครีมต่างๆอืม แล้วก็ อาร์เซนอลคุกกี้ เปิดกล่อง ปุ๋งก็ให้ โอ้ได้ลูกซองมาใช่ไหม ไม่ใช่ลูกซองมั้งผมไม่รู้จักปืนด้วยเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ไปใช้กันนี่ นี่อ๋อสามารถกดเลือกปืนตรงนี้ได้ครับ ตรงกลางนะครับนี่สลับปืนตรงนี้นะ เฮ้ย ผมว่าเกมมัน นี่ไงโฆษณา ผม ผม <coughs> กำลังจะบอกว่าเกมมันโคตรน่าเล่นเลยครับ โคตรน่าเล่นเลยนะ โคตรน่าเล่นเลยครับ ดูดิ อือหือ อ่ะอันนี้คือปืนที่มาใหม่นะครับ นี่โอ้สามารถแต่งได้นี่ไงแต่งปืนนะครับใส่เอ่อ แมกกาซีนเพิ่มใส่เก็บเสียงแล้วก็ scope อะไรพวกนี้ใส่ได้นะครับ แต่งปืนนะครับ อืม ครับนี่ก็มีกระสุนลูกซองเห็นไหม อ๋อเราได้ปืนอะไรเรามาเราก็จะได้ ตารางครับของปืนนั้นมาด้วยนะ shop มีอะไรบ้างครับ นี่ก็วิดีโอดูวิดีโอนะครับก็จะได้ของรางวัลต่างๆนะครับ ตัวนี้เคลมฟรีก็กดไปเลยนะครับของฟรีแล้วก็รับไปเลยนะ ตัวนี้วิดีโอนะครับ นี่ อยากได้ของก็ดูวิดีโอก็จะได้ของเริ่มต้นให้เรานะครับ อืม โอเคผ่านไปนะครับตัวนี้อะไร ตัวนี้เป็นการ หืมหืมหืม โอเคน่าจะเป็นแบบของแจกรายวันมั้งนะคล้ายๆกันกับ ไอ้นี่ มาดูตัวแรกก่อนอันนี้อะไร นี่ขายของนะครับ อืม โอเคใช้เหรียญซื้อได้เรามีตังค์เท่าไหร่เนี่ยเราเก็บตังค์มาเท่าไหร่นี่ไงเรามีเหรียญเงินกับเหรียญทองอยู่นะครับสามร้อยกับสองร้อยนะครับสามารถซื้ออะไรได้บ้างไหมเหรียญพวกนี้ อ๋อนี่เป็นเงินจริงนะเนี่ย ตัวนี้เป็นเงินจริงนะตัวนี้ เออ shop ล่ะ shop นี่นี่นี่ดู อ๋อตัวนี้เป็นนี่อ๋อ ไอเหรียญเงินกับเหรียญทองไม่รู้ใช้ซื้ออะไรได้บ้างนะ โอเคไม่เป็นไรนะ เราจะไปต่อไหมหรือว่าจะ นี่ไงมีเช็คจุดเช็คอินมาแล้วนะครับ สามสิบเมตรนะครับ โอ้โอเคเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับให้ทุกคนมาลองเล่นกันดูสัมผัสกันดูนะบรรยากาศสนุกเลยนะครับนี่เราเข้ามาจากประตูนี้นะเรามาเจอ ผู้รอดชีวิตตรงนี้แล้วก็ได้ปืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเฮ้ยมีของให้เก็บตรงนี้กระสุนเปล่าอุ้ยกระสุนครับ เราสามารถปิดไอ้นี้ได้หรือเปล่านะครับ control นะครับ ไอตัว ตัวไอ <coughs> ตัวอะไรนะ ตัวหน้าจอเนี่ย ที่มัน ที่มันหมุนลอง up off ตัวนี้ดินะครับ เออโอเค ตรงนี้ครับ โอเค ไอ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 ตัวไอเอียงโทรศัพท์นะครับ คือปิดตรงเมื่อกี้นะฮะ โอ้นู่นไงนู่นไง ขอสลับปืนก่อน headshot headshot ต้องมา มันเล็งขึ้น scope ไม่ได้เหรอ โอ้เล็งยากกันเนี่ย โอ้ ไม่โดน โดนอยู่แต่ว่าไม่โดนหัว ไม่โดน headshot โอ้ damage น้อย อ๋อโอเค ตุยละ ตุยละ มีของตกด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คือเกมใหม่ๆ เกมดีๆ จะเอามาแนะนำกันแบบนี้อีกครับ ผมว่าเกมนี้ถ้าเล่นบน พี ซี ได้ ก็มันเหมือนกันนะ แต่ว่าในมือถือก็มันแหละ แต่ผมไม่ถนัด <laughs> ผมบังคับยาก ผมมือมือมือไม่ไวตาไม่ไวครับ อ๋อ นี่สามารถตีเข้าไปได้เหรอ อ่า แล้วเราเปลี่ยน อ๋อ นี่อาวุธตีอยู่ตรงนี้ อุ้ย ยังไม่ให้ไปปะยังไม่ให้ไปหรอมั้ง โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม นี่มันโรงพยาบาลหรือโรงแรมกันแน่วะเนี่ย จะไปก็ไม่ได้ไปสักทีเลยกำลังติดพันโอเคครับ เจอกันใหม่ครับ เฮ้ย เฮ้ย แล้ววิ่งผ่านมาได้ไงวะเมื่อกี้ <laughs> สองตัวเลย